ตัวนี้เราไต่
ไป แล้ว
ติดแล้วครับได้แล้ว มาแล้วมาแล้วครับไต่เยอะอยู่
หมด ฉี่ครับแกงส้มครับ ไม้อร่อยนักแล นี่ครับดูครับ จวดปลด จวดไฟอันนี้ก็ทอดกรอบครับ สวัสดีครับเราก็ วันนี้ผมหนอพาตะลุยนะครับมาเพชรบุรีวันนี้มาเรือไต๋โน้ต มาหาปลาอีคุดนะครับเดี๋ยวดูว่า เราจะได้ไหมครับวันนี้เรามาตามล่าหาปลาอีคุดหรือชื่ออย่างหนึ่งเขาเรียกว่าปลากระพงหิน เป็นปลาเนื้อดีครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าตอนนี้เรายังไม่ตกไม่ได้เดี๋ยวจะเอาไม้ดูว่าเป็นปลาอะไรยังไง จะมาอธิบายทีว่า ปลาที่นี้ว่าทำอะไรกินอะไรบ้าง โอเคครับเดี๋ยวไปลงเรือรอลงเรือกัน คันนะครับมีก็วันนี้จะใช้ของเบเกล่6 ถึง 14 ปอนด์ครับ ลอกก็ใช้ชิโมโน่ FX 4000
เสียงเรือดัง
สาย PE ถัก 8 ตัวนี้ก็รู้สึกจะเพิ่งจะขุดออกมานะฮะไม่ได้เอามาใช้นาน เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นคันของอาเชโนยาโยกิ ลอกก็จะเป็นของไพโอเนีย อะไร ของไพโอเนียเบอร์ 3,000 นะฮะ AT 3,000
วันนี้ถึงไหนแล้วครับตรงนี้
อันนี้ก็ ออกมา จาก ปากอ่าวปากคลองได้ประมาณสัก20 นาทีนะแต่สายผมถึงที่หมายก็ประมาณ40 นาทีนี่ได้น่าจะได้ครึ่งทางแล้ว
ครับ
ช่วงนี้หัวน้ำลงนะฮะกำลังไม่รู้ว่าจะไปทันหัวน้ำลงเปล่าเราออกมาสายไปหน่อย เราลองรอดูว่าถ้าไปทันแล้วจะได้ตัวไหมตอนนี้ก็ยังไม่ถึงที่หมาย หมายก็สายกำลังพาไปนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกที
ครับครับ
แต่ดูแล้ววันนี้น่าจะถ้ามาสายกันนี้ไม่แห้วก็อะไรสักอย่าง รอดูครับว่าจะได้แห้วหรือได้ปลา
เย็นๆดิโอ้โหไม่ได้เด็ดกระถิ่นมา
เอาครับถึงที่หมายแล้วก็เล่นดีครับนั่งมองกันมะเขืออะไรครับ
นี่ไงตกปลาหมึก กัดให้ดูเลย
ฮะ
กินแบบปลาหมึกเลย
นี่ครับตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วนะครับ
เนี่ยปล่อยมันดึงคันลงไปเลย รอกตัวเนี้ยไม่แพงหรอกแค่2,000
หืม
กว่าบาทเอง
เขียวทำไงวะเนี่ย
<laughs> สละไงขาด
น้ำเชี่ยวเหรอ
ได้อยู่
โอ้ยมาแล้วหนึ่งตัว
มาแล้วครับบากกดครับบากกด
เดี๋ยว
นี่ครับบากกด
อันนี้เค็ม กินไหม ทำไมไม่กินอ่ะ
โดนเข้าไปนะครับนี่ปรากฏโอ้ยเกือบโดน
มาแล้วครับ อุ้ย ลองอุ้ยลองอุ้ย
กดปรากฏให้ดูก่อนปรากฏ
ครับ ได้ไปแล้ว
ยังตัวแรกครับประเดิม โดนเข้าไปครับตัวนี้ร้องจากเลยนะครับนี่ปรากฏ เอาครับ ช่วงเฝ้ากันแล้วนี่
ตกแต่ปลาจริง
ตรงนี้คือย้ายหมายมาอีกแล้วครับอีกที่หนึ่ง
แต่ว่า เกี่ยวกับเรือกันทำโตๆอยู่แค่โคนเสาเข้าอีก
อ๋อเข้าไปอีกหน่อย
เข้าอีกเข้าไปอยู่แนวเสา
โอ้โอ้โอ้
แนวเสาพอห้ามเข้านะ แต่ตัวให้อยู่นะเสา
อันนี้ก็ย้ายหมายมานะครับ
ไม่ต้องเข้าไปนะ
ไม่ต้องเข้าไปใน
พี่อีก ให้อยู่แถวเสา เดี๋ยวไปได้
รอครับลงเบ็ดแล้วก็รอ
ส่งคันไปดิส่งคันไปดิส่งคันไปก่อน วัดดิ
โอ้ยมาแล้วครับ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังมันงัดลงก่อน
โอ้ยเจอตัวแล้วครับ
สวิงสวิง
ระวังระวัง
ระวังอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอสวิงรอสวิง
ติดปลายปาก ก่อนแล้วก่อนตาม
ปล่อยปล่อยเอาเร็วๆดิปั้นโถ มึงก็นิ่มเหลือเกิน ได้สวิงมา
ให้เอาสวิงไงถือไว้ก่อน
เออ
โอ้ยกลืนด้วยชิบหาย
โอ๊ยติดไหมเนี่ย
นะครับ เราไปดูใกล้ๆครับอีคุด มาแล้ว
เดี๋ยวผมขอไอ้ฟองน้ำเลยครับผมไอ้ฟองน้ำที่ผมให้ไปเมื่อกี้
ฟองน้ำอยู่ไหน
ไอ้สีดำๆอ่ะ
นี่ครับ
ปลาฟิตมันแล่ง่ายไงต้องฟิตมา
ดูการปลดกัน
มึงก็ไปมาปลดปลาบนเรือนะไปปลดปลาข้างเรือ
ท็อปใจดี
ขึ้นมาดิ
ตกได้ happy ฮะ
happy แล้ว
เรื่องงั้น
happy แล้ว <laughs> เดี๋ยวหล่นน้ำ ไหนนนท์โชว์
มาเอ้ยมาดิหันหน้ามานี่ก่อน
โปไงพวกเนี่ยโปของจริง
เดี๋ยวกูดูไอ้นนท์ตกน้ำ
แต่ผมเคยเห็นไต่ตกน้ำอยู่นะ ดูของพี่จู้มาเนี่ย ไต่กระโดดฟ้าคันเบ็ดอย่างอ่ะ
ไฟนี้
ชอรี่เฮียง
ผมมีคนดูแล้วมีคนแทนแล้ว
ฮะ
ผมมีคนแทนแล้วไฟเนี่ย
เหรอ กระโดดฟ้าคันเบ็ดพับโอ้โหดึงแรงขนาดนั้น
โอ้ยไม่ได้เราเมื่อก่อนมันพีไงมันเข้า
มันลากเลยนะ
เฮ้ยตอนนี้มันก็ลากนะถ้าเผลอ
อ่าฮะ
มันก็กดเหมือนกัน
อ๋อมันลากคันเบ็ดลงไปเลยป่ะ
ใช่
ตกปลาแล้วก็ต้องมีสติด้วยคอยหลบกระสุน ไม่งั้นหน้าอาจจะแตกได้
อุ้ยดุย ยังไม่ลากเหรอต้องรอลาก
ตั้งหน่อย
อ๋อ
ที่เดิมเลยมันอยู่
อยู่
เมื่อกี้
ครับ
ส่งไปช่อน โอ้เข้าไป
เปลี่ยนเหยื่อครับใช้ อะไรนะครับ
ปลาทูครับปลาทู
ใช้ปลาทูนะครับ
ไปบาทเลยบาทเลยเนี่ย
ปลาทูแร่ครับปลาทูแร่
แร่ครับ น่าจะมีตัวอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ ฉีด ครับจะอยู่ตรงแถวเสานะครับ
ไม่น่าโดนปลา
อุ้ย
เอ้ยตะวิงตะวิง
ตะวิงมา ตะวิงมา
ตะวิง
ตะวิงมา ตะวิงมาอยู่
มาแล้ว
ไอ้
เอ้ยช้อนไม่โดน
ไอ้
เฮ้ย
ยกไว้ยกไว้ยกไว้
ยกแล้วยกแล้วเอ้าเว้ย
เราไปอ้อมคันอย่างนั้น
โอ้ยมา ได้
กินที่เผลอนี่หว่า
กินที่เผลอได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งตัว
นี่มาแล้วครับ
ครับ
เป็นไงครับไซส์นี้ประมาณ
กิโล เดี๋ยวดูให้
น่าจะ5-6 ขีด
ได้
5-6 ขีดได้อยู่นี่ครับเป็นมาแล้วครับโปรหนุ่ม พุทธครับ ตกมายั่วๆจ้า
ที่ผมเปิดเบรกผมจะเล่นเหมือนปลานิลไง
อันนี้เค็ม
ไม่ใช่ปลาสวาย
อีกชื่อหนึ่งของอีคุดมีไหมไอ้กระพงหินปะ
ใช่
กระพงหิน แล้วมีไหมครับพื้นที่นี้เขาเรียกอะไรอีคุดอย่างเดียว
อย่างเดียวแล้วก็เป็นไอ้นอกแต่ที่เขาเรียกกันนะ
กระพงขี้เซา
ที่เสาใหญ่สี่ห้า
อ่าฮะอันนั้นจะปากหนาไอ้ปลาขี้เซา
วัดออกมา
งัดมางัดมา
มา ได้อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยว เอาก่อนเอาก่อน มาอีกแล้วครับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้คุด มาเรื่อยๆตอนนี้มาเรื่อยๆเอานี้ไปด้วย เอานี้ไปด้วย
อ่ะ ใส่ถังให้
ครับตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้ยได้มันได้มัน
มา ใส่ถังบาย
ไอเราวะที่ตัวแรกแล้วเราเงียบอ่ะ
อ่ะ
ที่เด็กกดแล้วเราเงียบปะวะ
เออ
คนอื่นก็ได้ตัว
ปลด
งานเข้าแล้ว
นั่นแหละแบตแง่
อะไรนะครับเนี่ย
พอกินแล้วปุ๊บส่งมาจะเดินเลยอะ
มา
แม่งมันกินเหมือนปลาช่อนอะ
แมนได้ยัง
ไม่ออกเปิดเหงือกเลย
ก็เหลือ
ให้หมอดูให้หมอดู
เอามีดมา งงอันนี้ก็เอาจริงอีก
เดี๋ยวไต่เขา ปลดให้นะครับ กินลึกตัวนี้กินลึกอยู่
ให้หมอดู
ไม่ ได้กินเหยื่อแล้วครับกินลึกอะ
กินครับกินลึกครับแงว
อันนี้หมออีคุด
เงี้ย เล่นไม่รู้เวลาอาจจะตกน้ำได้นะครับ
โอ้ด้วยอยู่ไหนวะเนี่ย
ตัดถูกไหม
โอ้ยอยู่นี่เองเราก็นึกว่าอยู่ลึก
โอ้ยดีมาได้ครับมาดูครับปลาอะไรปลาอะไรอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่
ไปปอไปปอ
ใบปอใบปอครับ
โอเค
ผิดคิวอ่ะผิดคิวบอก
เฮ้ยไปปอนับสองนะ
อ๋อนับสองเลยอ่ะ
ไปปอนับสอง
นี่นะขอเล็กขอเล็กข้างเขานี่
ดูครับใบปอใหญ่ครับไซส์นี้ไหนดูหน่อยนอน
เป็นอะไร
ผมว่าไต่แหละที่ว่าไม่ได้เลยเนี่ยวันเนี้ย
ทางเราต้องไปปรากฏสักตัว
ผมขึ้นแล้วนะผมรอดแห้วแล้วอย่างน้อยปรากฏขึ้นมาแล้ว
ปรากฏแล้วกลายเป็นตีกลางร่องเลย
เพราะว่าเหม็นหน้าเจ้าถิ่นแล้วไง
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
มาปลาพุดไม่กินครับมาหาปลากดแทน
อ๋อไก่พาไปหาปลากดกำลังหาไม้อยู่
ขวาเลย
นะ
อ่ะหลบก่อนไปถ่าย
ได้หมายไหมครับ
เด็กซอยเหยื่อ
ใช้อะไรครับใช้
กุ้งครับกุ้งซอยเป็นชิ้น เบ็ดเบอร์9ครับนี่ ผูกสองตา
ถูกใช้เป็ดสองตัว
ในกำปลาวันนี้รู้สึกจะ ไปร่วมพิธีแรกนาฝันกันหมด
วันนี้หยุดราชการปลาหยุดนอน
นี้ปลาหยุดราชการ เรามาหาปลาข้างนอกมั้ง
หาปลากระจร หาประจำไม่อยู่แล้ว
ครับ ปลารับแขกไม่มาครับวันนี้ มาไม่ตามนัดเท่าไหร่มาเหมือนกัน
ต้องตีไปกัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ รับแขกจริงครับนี่มาแล้วครับประจวด
เฮ้ย
ไหน
เอามาเลย
ไซส์กำลังตีกระเบนครับ
อ๋อเอาเหรอเอาตีกระเบน
อาจจะจัดของใหญ่มาให้
แต่จะเอาประจวบวินเหยื่อตีกระเบน อุ้ยได้แล้วนี่ เอาหลุดโอ้สะบัดสะบัดสองที
ไม่ต้องตีไกลแค่หย่อน
สะบัดสองที เบ็ดไม่เกี่ยวปาก
มันครับมันครับอันนี้มันฝ่า
มาแล้วครับเริ่มความมันเริ่มกลับมาแล้วครับ
นี่มันฝ่าครับ ลงปุ๊บวัดปั๊บลง
ดูครับลงไปใช้เวลาเท่าไหร่
น่าจะไม่ถึงหนึ่งครับไม่ถึงหนึ่งครับไม่ถึง1 นาทีครับ
วัดครับนี่ครับ ไม่ถึงครับแป๊บเดียว
ปึ๊ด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 มาแล้วครับมาแล้วกดครับ
มาแล้วนี่กดครับ
ไซส์กำลังชูชีนะครับนี่
นี่ออกขึ้นเลยครับขึ้น คันนู้นก็ขึ้น
9
9
ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้ออะไร
ไดมอนด์ครับไดมอนด์เบอร์9ครับ ใช้อันนี้พอครับกล่องถูกๆ
ใช้ไปเถอะครับ
ปลาเล็กไม่ต้องใช้เกรดดีมาก
ไม่ก็โดนแทงไงครับ
ระวังนะสามเงี้ยงนะครับ
จับเป็นปลาดุกเลย
ระวัง
เงี้ยงบนนะครับปวดนะครับไม่ได้วิ่งเข้าฝั่งนะครับ
อีกแล้วคามือวัดอีกแล้วลงแป๊บเดียวครับ
จะไปมาเนี่ย
ไม่ถึง30 วิโอ้ยไซส์ใหญ่ครับดูสู้นะดู
นี่ไซส์ใหญ่ตัวนี้ไซส์ใหญ่
สู้นะดู
ครับ น่าใจกด
ว้าวปลาทูปลาทูครับ
อุ้ยสองตัวอุ้ยใหญ่ อันนี้ไซส์ใหญ่จริงครับมาด้วยนี้
อันนี้ปลาทู
โอ้ย
อันนี้ปลาทู
เอ้ครับสองตัวเลยครับ
โอ้ยมันครับอย่างนี้ไซส์อย่างนี้มันครับ
รู้ไหมทำไมไม่เอาคันตกกระเบนมา
กิน ถึงกินอีกแล้วครับคามือคันนี้เลยแน่
เต็มผมบอกเต็มถังอ่ะ
เต็มถัง
<laughs>
ไต่บอกแล้วว่าเต็มถังถ้ากินกันอย่างนี้
มันเงาไงมานี่ดีกว่า
ถูกครับผมไม่ซีเรียสไต่อีคุดไม่เจอผมมาตามล่าอย่างอื่นได้
เนี่ยตามหน้าประช่วยก็มากดไอ้เนี่ยจวดกัน
ถ้ายังฝืนอยู่สงสัยถังจะว่าง
ไปแล้วดูไปเล็กเลยนะ
อย่าฝืนคือบางคนเขาตั้งใจมาคือ
จะเอาอย่างเดียว
ไม่ใช่คือเขาตั้งใจอยากเล่นคุดเขาเห็นปลาเล็ก
ใหญ่
อ่า
เขาก็จะตามหาแค่แบบ
อันนี้ต้องเข้าใจว่าปลาบางทีจังหวะอันนั้นเข้าอันนี้เข้ามันจะไม่เข้าแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยวันนี้ปลาจวดอันนี้เข้าดี
ไอ้นี่มีอยู่นี้อยู่แล้ว
เหรอ
ตกได้ทุกวันไอ้เนี่ย
กดเนี่ยนะ
<laughs> ขอให้หน้าเดินอย่างเดียว
น้ำเดินใช่ต้องน้ำเดินเดี๋ยวพอน้ำตายกันเงียบกิ๊บ
เงียบเหมือนกัน
อยู่ไหมอยู
โอ้โหตัวใหญ่อีกแล้วเนี่ย
่ นี่ตัวใหญ่อีกแล้วบอกใหญ่อีกแล้วสองตัวอีกเปล่า
ไม่รู้เนี่ยดูคันตู้เลยเดียว
ดูคันนะครับดูคันนะครับ
เอ๊ะปลาทูอีกแล้วโอ้โหได้แต่ปลาทู
แม่บาทู เรือสองเรือสอง
ได้แต่ปลาทู
ครับดูคัน
เฮ้ยเอาไอ้นกเอา
ขอไต่อัด
อืม ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
เอานู้นก็ได้ตัวนั้นน่ะตัว
นิ่งเลย ครับมาดูกัน ไต่บอกไม่ขึ้นเลยครับไต่บอกไม่ขึ้น ใหญ่อยู่ครับดูสภาพน่าจะ ใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวไต่ไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงพักเบรกพักเบรก
ใหญ่อยู่ ยัง ยัง
เป็นยัง
ครับผม เดี๋ยวเราตามมาได้
นี่ครับเปลี่ยนเป็นหนอครับ โหหนอมาเองวันนี้
ได้นะ
<laughs> ครับ ลองครับ
มาด้วยวะครับเนี่ยมาตัวเดียวกับผมเลยเนี่ย อุบ
อุบ
อุบแล้ว
อุบครับเงียบ
ไม่ต้องกลัวเจอผม
นี่
รอสมอถอย
<laughs>
ยามากเลยเห็นสายพี่เอียมใส่แล้ว
ว่า
ไม่กล้างัดเยอะเลยอะ
เบอร์อะไรวะ ปีอะไรปี 8
อัตเวทอยู่
กำลังดึงอยู่ครับ
อัดอยู่ยังไม่รู้ เว
เออ
อัดอยู่ไง ขึ้นอยู่กบอยู่
ลากดังปี๊ดแล้วก็เงียบ ทีนี้ก็นิ่งไปแล้วครับ
มาอยู่แต่มาน้อยๆโอ้โหโอ้ยดึง
อะไรอะ เหรอดึงครับ
มันพอ
เขาบอกดึงเขาบอกดึง
ถึงไหม
อุบแล้ว
อุบมันอุบเดี๋ยวก่อนมันมีเวลาทั้งวันหนึ่งมันไม่ไปไหนหรอก
อ๋อ <laughs>
<laughs>
ไปไหม
ไม่ไปแล้วนิ่ง
กบเลย
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน แป๊บหนึ่งให้ไปก่อน
นี่ครับเสียงยังไม่ได้ดีดกีตาร์นะครับ ดีครับผม
ครับไต๋โน้ตพามามันเงี้ยครับ กำลังเพิ่ม
ไม่ได้มาหรอกเรือมันตามปล่อย
อ๋อ อ๋อปล่อยเรือไหลแล้วใช่ไหม
ใช่ปล่อยมาครับผมอีกหน่อยครับ นะ
นี่
กบเดี๋ยวดูกบเดี๋ยวดู
<laughs> โอ้โหใช้อันนี้เลย
จะวิ่งมาไต่เปิดเบรกไว้ยัง
หน่อยไม่หน่อย
ตรงนี้ถึงที่แล้วครับตรงนี้แล้ว
ใช่ มันทุก
จุดนี้แล้วครับ ดูต่อ
โอ้โหหนี
อุ้ยดูคัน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  นะครับหนีแล้วเริ่มหนีแล้วครับ
ไอ้มันวิ่งแล้วอ่ะ
ล็อกไปล็อกไปก่อน
ตาม
ขึ้นไหม
เดี๋ยวมันไปครับมันวิ่ง
ครับ
ออกเบรก
กำลังเอากระเบน
หรือมันพาไปพันอะไรปะ
<laughs> ใช่เหรอใช่เหรอ
ปล่อยไปก่อน
<laughs>
ไม่เต็มฝาอยู่แล้วล่ะ
อืม
หักโยก
อืม อุ้ยมาแล้วนี่มาแล้วขึ้นเรื่อยๆครับไอ้กดก็มาเรื่อยๆกดก็มาเรื่อยๆ
อะไรผูกไว้เนี่ยแต่ไม้ไหล
นี่ยังมีเชือกอยู่ไหม
ก็มาเรื่อยๆ เรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ มาดูกัน
เลิกไปทีหอบไปทีครับ
เปล่า อัดกระเบนอยู่
อะไรอะไรขึ้นมานอน ไหน กดใหญ่อีกแล้ว
อ่ะรับเลย
เอาเลยแมว ทิ่มมือ
เอาเรื่อง
อ๋อเพลงพันเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะ
เป็นเรื่องอะไร
กินเข้าคอเลยเป็นเรื่องเลย
มาแล้วครับ กด
นี่หนออันนี้นนครับอันนี้หนอ
พาตะลุยครับวันนี้พาตะลุยเพชรบุรี
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว
เอาผ้าผืน
เก็บไว้ผมเลยตอนนั้นตัวเป็นนั่นน่ะ
ไป
รอ
เอ้ยอยู่นี่
พาตะลุย
ขาดเลย
ขาดแล้วนะ
ขาดเลยอะ โอเคแต่ขาดแล้วครับ
เฮ้ยตะกัวอยู่ เบ็ดหาย
ดูเลยดิฟ้า
เอาใหม่เอาใหม่
ใส่มีอะไรนู่นเอาใส่กระป๋องเหยื่อนู่นกัน
ไหน
มีเป็นเบอร์16กันไหมครับผม
มีครับ
ขอหน่อยครับผม
หยิบมาได้
ตัวนี้เรา
ไปก่อน
ไต่
แต่มันสวนใช่
เดี๋ยวใส่
ติดแล้วครับได้แล้ว
อุปกรณ์พ่วงก่อน
มาแล้วมาแล้วครับไต่เยอะอยู่ฮะหลุดเหรอ
ตัวที่สาม ต้องใส่ รอบหลังจากลั่นเลย
เออ ดูดิแก้ว
นี่ไม่มีดวงกษัตริย์ใหญ่
กำลังเพลินๆเลย
ไม่เป็นขาดก็อะไรขาดสักอย่าง
อืม
เบ็ดตะแม่ไม่ดีผมบอก เบ็ดหักโอ้ยไม่เต็มปาก
เอาเหยื่อไปหมด
ว่าไม่เต็มปาก
ตัวที่สาม
โอ้ได้เสียวได้เสียว
โอ้ยตัวนี้เราถนัดด้วย
โอ้น่าต้องติด
มาใหม่
ต้องติดของใหญ่มาแล้ว
ตรงนี้มันเป็นร่อง
เป็นร่องพอดี
เป็นร่องที่กระเบนผ่านตลอดตรงนี้
ไม่ได้โชว์ผลงานใหญ่เลย
นี่ขนาดส่งแล้วนะ
นึก
ให้อม
ปล่อยให้อมเลยนะปกติผลที่ทางนี้มันต้องกลืนเข้าไว้นั่นมาแล้วตึงแล้ว นี่ใช้อะไรใช้ลีดใช่ไหมฮะ
ไหนอันนี้ช็อคครับผม
ช็อกลีดนะ
ช็อค ใส่หน้า
อ๋อไม่ได้ใช้สลิง
P6 ใช้ช็อค อ้าวไปตามพ่อมาตวง
กำลังจะติดอุปกรณ์เลย
แต่ตัวนี้ลากหน้าอยู่
อุตส่าห์มีประสบการณ์มาสองตัว
เอายาก
แต่นี่ส่งหน้าอยู่หน้าอยู่มากเลย
เอาไปตามพ่อมาอีก
เข้าปากนะ ไม่เกี่ยวปาก
ไม่มันไม่ปกติส่งเนี้ยมันต้องกลืนพวกเนี้ย
ผมตัดส่งไปแล้วนะให้
ส่งคือมันกลืนมันติดกระเพาะอ่ะพวกเนี้ย จะไม่ติดปากนะมันจะกลืนเข้า
ปล่อย
ขึ้นมาก็ตัดหัวรีดเลย
ไป ปล่อยดึงไปเลย
รอบนี้รอให้ถึง50 เมตร ไปลงไปตามพ่อมาอีกตัว
กำลังดูไอ้นี่เพลินๆกำลังเทสเสียงฟังเสียงกำลังเพลิน
ผมก็กำลังเพลิน แอดมาเลย วะ
ตบเด็กทั้งนั้นเลย
ครับนี่ครับผู้ใหญ่นี่วัยรุ่น
ใหญ่ตกไปขึ้นนี่ครับสามตัวมันไปเงียบไปเลย วิ่งบึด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 
อันนี้ครูใหญ่ครูเล็ก
จวดขึ้นออกมา
ถ้าปลากระเบนไม่กินนะกะว่าจะแกล้งหน่อย
แกล้งอะไรวะ
ทำไม รอบมันหวาน
โดนกระเบนลากไป3 ทีครับวันนี้ ยังไม่เห็นชมหน้าชมตาครับ3 ทีขาด3 ที เสียงลอกหวานจิ๊บครับ แต่เรียบร้อยฝากไว้ในน้ำเหมือนเดิม
เดี๋ยวใช้คาถาประสั่งก่อน
โอ้โหเป็นไงครับตัวเดียวกินสองอันเลยฮะ
ปลาสกัดไงพี่
มันกินสองตาเลย
ข้างหลังก็นั่งได้นะพี่ ถ้าทนร้อน
กลัวไม่มันกลัวหลุดมันเลยกินสองตัว
กินอีกแล้ววันนี้ เป็นไงบ้างครับ
ครับก็สถานการณ์ ช่วงนี้เมล็ดปรากฏนะลงรูในถังครับเยอะอยู่
อย่างเดียววัดอย่างเดียว
กินครับไม่ถึงนาที
ในถัง
ในถัง มือลงไปนี่ครับมีแต่รูนะครับ
ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนี่ยบ่าย 3 โมงแล้ว บ่าย 3 โมงแล้ว ครับนี่ขึ้นมาอีกแล้วตกเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆ
นี่ครับปรากฏ ครับแกงส้มครับ หน่อไม้อร่อยนักแล
ครับ
นี่ครับเนี่ยดูครับ
นี่ครับ
จวดกรด
ปวด
จวดไปอันนี้ก็ทอดกรอบครับน้ำปลาเปรี้ยวน้ำปลา
ปลาเน่าเลยพี่
แซว